ซึ่งก็วันนี้เราจะมาต่อกับ Bayonetta กันต่อนะไม่มีเรื่องหรอกพี่อยากเล่น <laughs> นะโอเค เริ่มยังเริ่มเลยเนาะ ก็คงไม่รอแล้วเนาะก็คงเริ่มจะเลยดีกว่านะครับน้องๆหลายๆคนที่มาตอนนี้แล้ว พี่กาดกาดมาสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีกาดทุกคนครับผมแล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับโอเคสวัสดีครับชาวตำบลจุบคุงวันนี้กลับมาต่อกับเพปเปอร์คุงกับ Bayonetta อีกครั้งเพราะว่าอยากเล่นนั่นเองจะได้จบๆไงเพราะว่าน้องหลายคนชอบถามมาเอาให้จบเลยดีกว่า น้องเจมส์เทพถามเกมอะไรอ่ะกดออกให้ดูนี่ อ่ากดเข้ามาเลยเล่นกันต่อดีกว่ามา continue last checkpoint แน่นอน ที่เล่นค้างไว้ไง คือจริงๆแล้วเกมนี้น้องหลายคนเขาถามมาว่าอยากให้เล่นตั้งนานแล้วพี่ก็จะเล่นตอนร้านอย่างให้มันจบทีเดียวเลยเพราะว่าทำไมถึงไม่เล่นมาก่อนทำไมถึงก่อนเล่นทำไมถึงไม่เดี๋ยวตังค์ไม่พอเนี่ยมันสามพันจะเข้าทำไมมัน <laughs> ไม่เป็นไรเอาเทไปก่อนเฮ้ย โชโอเคเสียงตรงอยู่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเสียงเกมเบาไงบอกพี่ได้นะเออเสียงเกมเสียงเกมมันเบาพี่จะไปตั้งค่าเสียงเพิ่มขึ้นลดเสียงลงตามน้องต้องการอะไรอย่างนี้นะเสียงไม่ตรงไงบอกได้นะขออภัย ต้องให้น้องๆช่วยนะ น้องแวม แวมไพร์ แวมไพร์เจ็ตบอกว่าผมติดตามคลิปเดดพูลโอ้ สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวนะรู้สึกว่าเราไม่มีตังค์ซื้อใช่ไหมตังค์เรามี สามพัน อ้าวพอซื้อซื้อสิครับอืม ใช้ไปให้หมดเลยดีกว่า <laughs> อย่าเก็บไว้เลยดีกว่า อ๋อครับผมติดตามทีมเดดพูลครับดีครับพี่ก็เล่นจนเต็มที่แล้วแบบโอ้โหโคตรยากเลยใครคนไหนเคยเล่นเดดพูลโหมดยากสุดบ้างก็ยกมือขึ้นได้นะเออ นะครับน้องร็อกสตาร์เตอร์น้องร็อกสตาร์เลดล็อกบอกว่าวันนี้เล่นให้จบเลยพี่จัดไปอยากดูไหมล่ะเอาให้จบเลยนะจบแน่นอน นะครับโอเค เย้ยะ ยะยะยะ สับปิน โอเคซึ่งก็จะมีเรื่องคุยอีกอะไรอีกก็อย่าลืมนะน้องๆสามารถกดดอกไม้และของขวัญให้พี่ได้นะครับอยากที่พี่เล่นเกมอะไรอยากให้พี่เล่นเกมใหม่ๆอยากสนับสนุนพี่ก็อย่าลืมกดของขวัญให้นะครับเพราะมันสำคัญมากๆนะครับสนับสนุนดีเจง่ายๆเออสนับสนุนสตรีมเมอร์ให้แบบว่ามีเงินไปซื้อเกมใหม่มาให้ดูต่ออ่าอะไรเงี้ย แม่จ๋าช่วยหนูด้วยไม่ต้องกลัว ไม่ต้องห่วงอะไรหรอกมันเป็นแค่ลมหวนเฮ้ยโอ้โหต้นไม้อือ รับไว้ได้ทันใช่ไหม อันนี้เกมอะไรน้องโชชินตามถามนั่นเกม Bayonetta ครับผมนะแม่มดโหดกระโดดยิง เยี่ยมเลยแม่จ๋าอัดมันเลยแม่เหรอเอ้า ไม่เห็นเหรอแม่กำลังสู้กับพวกปีศาจร้ายๆทั้งหมดไงเพื่อพวกเรา คุณครับคุณหัดไปหามีตาหาขี้ตาไหมไหมอืมนี่ อ่ะเบิงเบิงซะอ๋อเมืองเป็นบ่อ๋อแม่นละโอเค เฮ้ย เฮ้ยโจโหยิงยิงเฮ้ยตกใจอ่ะตัวเฮียอะไรเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเอ้าไม่มี เฮ้ยโอ้โห พอเฮะอันนี้เป็นภาพก็คือสุดท้ายก็พี่ก็ลูกตัวลูกกาก็จะเข้าใจไงว่าเออที่เกิดขึ้นที่พ่อมันตายไม่ได้เกิดจากบายโนเนต้าเป็นคนฆ่าเอออะไรเงี้ย นะ สวัสดีจีเจพี่แบบอ๋อหลายคนเลยเหรอ ถูกเดินอ๋อเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ดูเลยวิ่งหนีก่อน <laughs> หมดได้ดูคอมเมนต์ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีจีเจเด็กหญิงแบมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ น้องโอโมพลัสถามใช่พี่เอกปะครับถ้าใช่คงจะดีครับน้อง <laughs> อยากเป็นพี่เอกอยากเป็นคุณเอกมากเลยอ่ะฮือยิงหัวแตกนี่ระยะไกลยิงด้วยส้นตีนซะด้วยเป็นไง อุ้ยตกใจนี่เป็นไงแค่ท่าก็เหลือลายแล้ว ขอเพลงนิดนึงอ้อสุดยอด <laughs> สรุปที่ผมกลับเป็นดีเจเฮ้ยลืมแล้วเหรอเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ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 สับเข้าไปเฮ้ยชุบโยกหลบเฮ้ยโชเชโชโชอย่าพึ่งเฮ้ยโยกติดวิทามเฮ้ยเสย combo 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 อ่ะ combo ตัวเจอแท็กเฮ้ยเฮ้ยเตะตูดเตะตูดย่าบังไม่เป็นไรย่าเยอะย่าเยอะไปหน่อย ถีบเข้าไปตัด โชเรียบร้อยย่าอย่างเยอะเดี๋ยวย่าเยอะไปไหนฮึบซัดหน่อยเฮ้ยมาสิเฮ้ยหลบวิทามวิทามเสยซึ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 โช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 สับเปียงสับเปียงแล้วเตะซ้ำเตะซ้ำเตะโยกหลบไม่ได้แก้มไม่ได้แอมไม่ได้แอมเจหรอกฮึฮึฮึโยกไม่ทันไม่ทันไม่ทันอันนี้เข้าไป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 เฮ้ยโยกโยกโยกแล้วเฮ้ยเอาตัวนี้ก็เออ โยกไม่ทันไม่ทันเจ๊ไม่ทันเจ๊หรอกไม่ทันเจ๊ไม่ทันเจ๊หรอก รัวสับเพียงสับเพียงฮึบปุ๊บฟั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 บฮึฮึเรียบร้อยหนึ่งศพฮึฮ่าชื่อฮึเรียบร้อยอ้อ combo combo พี่ครับดูกันดั้มทรายบิวบิวไฟเตอร์ใช่ไหมพี่ดูตอนยี่สิบสี่ยี่สิบห้ามาแล้วเหรอยังไม่เห็นเลย ไม่รู้ยังไม่ดู <laughs> นะน้องน้องน้องฟลอดเองนะมาถามว่าพี่ครับเกมอะไรครับเกม Bayonetta ครับผมน้องออสด้วยครับน้องโอ๊กเอนดี้นะบอกไปด้วย Bayonetta ครับผมเหนื่อยเลย <laughs> แกจากแรกก็เหนื่อยแล้ว เฮ้ยสวยแล้วอ้อลวงเฮ้ย ขอเป็นพระเอกสักครั้งในชีวิต กอดแน่นอือหือ อ๋อจ้องตาอืมขอสักทีหนึ่ง ไม่ต้องโชคดีนะจ๊ะ อ้าว ทิ้งกูซะงั้นเฮ้ยเดี๋ยวเอ้าลืม สวยแล้วแอะอืมโดนง่ายๆเลยทีเดียว นี่กูเป็นพระเอกใช่ไหมเนี่ย <laughs> ชอบพี่ตรงอิสอิสนี่ <laughs> ครับผม คือเรา acting มันไงเออน้องล็อกน็อกสตาร์เลสล็อกบอกว่ายังกับ Metal Gear Rising ใช่ครับทีมงานเดียวกันทำทีมงานเดียวกันเลยทำเกมนี้ก่อนไปทำ Metal Gear Rising Platinum Game แม่อ้าวเซเลซ่าเดียวมันอันตรายนี่โอ้โหวิ่งมันไม่กลัวทางเลยอ้ออ้อ วิ่งอ้ออ้อฮือหลับ อือแมวล่วงอ้อ กระดูกอ้อลูกตาหลุด เจียเจียอืม เดี๋ยวตุ๊กตาเด็กต้องเอาให้อืมต้องโชว์นิดนึง โชว์ตลอดแหละเกมนี้ <laughs> โอ้สุดยอดยอดเตะอืมมีสะบัดอู้รับ ขอรับ slow motion อ้อโดน tentacle โอ้ โอ้เอือ เฮ้ยโอ้สวยแล้วกูไปก่อนละเดี๋ยวพระเอกก็คิดก่อนจังหวะนี้แบบ โอ้ต้องไปแล้วล่ะกูสู้ไม่ได้หรอก <laughs> สวัสดีครับพี่ชอบสวัสดีครับน้องอาร์ตสวัสดีครับผมอ่ามา ตีบอสใช่ไหม นะอ่า Metal Gear Rising โอเคยังไม่มีคอมเมนต์เพิ่มเติมโอเคครับผมนะดูได้ปกติเนาะเอออะไรเงี้ยอ่านั่นคุย จัดการมันเหรอนี่อืมทำไมถึงต้องทำอย่างนี้อ่าเดี๋ยวนะ เราควรจะเล่นกับมันซะก่อนอ๋อตีบอสตามนั่นแหละตีบอสจริงด้วย คือน้องบอกให้เล่นให้จบพี่ไม่แน่ใจว่าจบไหมคือเกมนี้มันหลายชั่วโมงอยู่นะคือมันก็เร็วก็จริงไงแต่มันก็อาจจะต้องกินเวลาหลายๆชั่วโมงเพราะบอสมันเยอะ cutscene มันยาวไงอ่า นะ โดนเลยทีเดียว เฮ้ยเร่งพลังสะบัดผมแล้ว โยนแมวทิ้งก่อนจะพึ่งขอลุยก่อน Let's rock baby คุณไหมชื่อคำพูดคุณมาก ดันเต้มาเองเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห หลบทันโอ้โหโอ้โห ปล่อยอย่างนี้เลยเหรอ ฮึบฮึบปั๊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 บเดี๋ยวมึงตีอะไรของมึงเนี่ยมึงช่วยตีตีแบบให้กูเข้าใจจังหวะบ้างดิ ตีแบบงงมากเลยเนี่ยบอกตรงโอ้โหหลบทัน เฮ้ยหลบหลบมันตีอย่างของมันไม่ได้มันตีแบบเฮ้ยหลบเฮ้ยหลบ เฮ้ยหลบเฮ้ยหลบเฮ้ยหลบเดี๋ยวเฮ้ยหลบหลายๆจังหวะก่อนอย่าพึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบไม่ได้กินไม่ได้กินเนาะ มันจะตีอะไรของมันเนี่ยเออเออโอเคอ้าวสตันโอ้โหวิ่งถึงถึงหน้าอ้าวถึงหน้าจัดไปจัดไปว้าว วิ่งโอ้โหโอ้ยังจะโดนอีก หลบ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 แล้วหลบแล้ววิ่งวิ่งตามตามเส้นทางตามเส้นทางเฮ้ยโดดหลบว้าวว้าวว้าว อ๋อยังอยู่โอเคยังอยู่อู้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 มาถึงแล้วถีบหน้าดังหักอื้อดังหักอ๋อเป็นจุดอ่อนจุดอ่อนจุดอ่อน มาแล้วโอเคโอเคครับโอเคภาพมาแล้วโอเคต่อจากเมื่อกี้ที่ตีบอสใช่ไหมอย่าลืมกดของขวัญให้พี่บ้าง <laughs> ถือใช้วิกฤตเป็นโอกาสมาต่ออือ ฟันเออถ้าดับอีกแล้วกูจะได้จะมีเรื่องต่อเลยอืมเรียบร้อยหนึ่งหัวเย้มันคือไฮด้าใช่ไหมเนี่ย มา ต้องต้องเพ่นใช่ไหม เดี๋ยวลักษณะว่าจะไม่ใช่โอ้โหเกือบแล้วถ้าโดดเมื่อกี้โอ้โอ้เดี๋ยวแล้ว ต้องกูต้องไปไหนเนี่ย มันเล่นตีหมดเดี๋ยวมึงตีหมดทุกอันแล้วกูใช้กูไปไหนอ้า ไฟมันมันจะตกอ่ะ ดีนะกดทันอืมหลบปั๊บหลบปั๊บทำไมไฟห้องพี่มันดับ เฮ้ยเราว่ามันแปลกๆแล้วนะอ๋ออ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไม่มีสมาธิเล่นเลยไฟไฟมันจะตกหรือเปล่าเนี่ยพี่กลัวเนี่ยไอ้นี่ไอ้นี่ก็ยิงมาจังเลยนะเฮ้ยชุบหลบ อ้อหลบ เพราะว่าหลบ เฮ้ยมึงใจเย็นๆสิเฮ้ยเราคุยกันดีๆได้ไอ้นี่ก็ไอ้ไฟนี่ก็โอ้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 เอาไฟมาแล้วเอาไฟคือคือไม่เห็นมองไม่เห็นภาพในห้องพี่นะไฟพี่ไฟห้องพี่มันดับอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีสมาธิสู้อ้อเดี๋ยวสมาธิสู้ไม่มีเดี๋ยวโอ้โอ้หลายเรื่องเหลือเกินหลายเรื่องซะเหลือเกินโอ้ เอาเอาเอาเข้าไปเอาเข้าไปงานนี้เอาเข้าไป โหโหใครแม็กใครแม็กอืมอืมเออเออต่อยก่อน อืมไฟจะตกไม่ชักก็ไม่สนครับต้องตีบอลให้ชนะก่อนตอนนี้อ่าก้มหน้ามาครับก้มหน้ามาเออดีมาก ปั๊บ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 ก้มหน้ามาครับก้มหน้ามาก้มหน้ามาดีมากครับวิ่งวนครับวู้ วู้วู้ว้าวไม่ได้กินว้าวงงว่าจะหลบไม่ทันเฮ้ยทันนี่หว่าโจถีบจมูกเรียบร้อย อาจจะเพิ่มคุงเพิ่มไปหนึ่งข้อ <laughs> ไอ้น้องดูไซส์บอกอาถรรพ์ช็อปเปอร์คุงเพิ่มขึ้น มาชื่อฮือฮือตัดเรียบร้อย ใช่ฮะอะไรนะจะมีแล้วอาถรรพ์อาถรรพ์ช็อปเปอร์คุงอะไรนะมีมีเล่นจะบอกว่าจะเล่นเกมอะไรว่าจะไม่ได้เล่นใช่ไหม ต้องไปนู่นแหละพี่ว่า เฮ้ย มัน เฮ้ยมึงก็อ้อ อ้ออ๋อให้เราหลบนี้ใช่ไหมโอเคถูกแล้วถูกแล้วเออกระโดดข้ามกระโดดข้ามแวบแวบแวบเออมาตีกันต่อเฮ้ยจุบหลบ เฮ้ยจุบโอ้โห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 เดี๋ยวโอ้โหโอ้โหฮึบฟ้าบฟันต่อยังฟันได้ยังไม่ยอมตกกูไม่ยอมตกกูไม่ยอมตก <laughs> โอเคตกก็ได้ เฮ้ยหลบอ่าโอเค เพิ่มเพิ่มอีกหนึ่งข้ออาถรรพ์จริงๆใช่ มีอะไรนะจะเล่นเกมอะไรจะไม่เล่นใช่ไหมแล้วก็อะไรนะเล่นคนแรกจบคนสุดท้ายเอออ้ออ้อโดนกินอ้อโอเค ตกใจ ฮึบหลบหลบได้ด้วยไม่โชคดีใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่โดน เฮ้ยโอ้โอ้ stun stun โอ้ stun โอ้ เดี๋ยว มันก็ท่าวิ่งหลบอ่าหลบหลบไม่ได้กินไม่ได้กินตอนนี้แอร์พี่ดับไปแล้ว <laughs> เฮ้ยแอร์ดับเลยเหรอมามาโยนมาโยนมาโยนมาเออจัดให้จัดให้ มันเหลือเกินอืม ไคแม็กเออมาอีกลูกมาอีกลูกหลายหลายลูกเหรอหลายลูกเหรอหลายลูกเหรอต่อยหน้าต่อยหน้าสตันอืมเสร็จขี่คอแล้วกูงานนี้อ้อ ไปแล้วไปแล้ว ว้าวโอ้โด ว่าจะวิ่งซิกแซกสักหน่อยเฮ้ยหลบทันไม่ได้กินเฮ้ยซุปโอจะโดนอีกแล้ว ขอกินยานิดนึงเออกันตายกันตายนิดนึงคือบางทีมันก็เกือบตายเหมือนกันนะถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเตะหน้าเตะหน้าดังหัก เฮ้ยย่าชูเจ้าเฮ้ยเฮ้ยหลบไม่ได้กินเฮ้ยปั๊บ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 ขาดเฮ้ยตัดตัดเรียบร้อย แอร์ไปแล้วใช่ตอนนี้ร้อนเลยเนี่ยแอร์พี่ดับไปเลยเนี่ย ปิดแอร์ก่อนเดี๋ยวให้เปิดสักพักค่อยเปิดอีกรอบ โอเค โอเคทำอะไรต่อทำอะไรต่อมันเดี๋ยวสมาธิไม่มีตอนนี้สมาธิไม่มีไคแม็กเฮ้ยต่อยหน้าต่อยหน้าดังหักจมูกเลือดไหล เต้นนิดนึงเออจัดไปมีเครื่องบินด้วยโอ้โหจัดไป <laughs> มาแล้วมาเป็นหนอนแล้ว มันคือตะขาบไหมเนี่ย ตะขาบเออตะขาบเมียว เรียบร้อยลูดลูดเลยลูดลูดลูดเลย หักเป็นชิ้นๆ กลายเป็นก้อนฮะ เรียบร้อยเป็นไงฝีมือขอเปิดแอร์นิดนึงโคตรร้อนเลย เป็นไงบ้างเจ้าหนูน้อยอืม
Still not.
ยังไม่พออีกเหรออ๋อ
Go another round.
งั้นต้องเอาอีกรอบสินะอืม มันเป็นกลุ่มลูเมนออฟเซตได้พูดไว้แล้ว พลังนั้นมีในตัวของเธอนั่นสุดยอดจริงๆ ลูเมนออฟเซตงั้นเหรอพวกนักเวทสีขาวอ่ะเออพวกนักเวทที่เป็นฝ่ายฝ่ายฝ่ายนั่นน่ะเอออีกฝ่ายนึงอ่ะอ่ะฮะ นานแล้วที่ไม่มีตาสองข้างที่มีแสงและความมืดอะไรเงี้ยเออ เราได้จับตาดูโลกนี้ไว้ร้อนเว้ยเฮ้ย ไม่มีสมาธิเล่นเกมเลยเนี่ย เล่นเกมอะไรเจอบั๊กใช่น้องจำได้ <laughs> เล่นเกมอะไรก็เจอบั๊กเล่นเกมอะไรเล่นเกมเล่นจบคนสุดท้ายอะไรเงี้ยเออ บายเนต้าจูเลียสผู้สร้างเราได้มอบเจ้าให้เรา โดนจับไปกิน แอร์ครับช่วยทำงานนิดนึงแอร์เอ้ย กูร้อนครับแอร์ครับ
Now, where are my new best friends?
แล้วเพื่อนฉันที่ไหนเนี่ย อืม
I suppose one of them is an adult, so they should be
อ่าฮะ เดี๋ยวนะขออภัยบางทีอาจจะไม่ได้แปลเพราะไฟดับไฟดับด้วย เทพกำลังแกล้งใช่เพราะว่าพี่เลวเกินไปใช่ไหมจบด่านเย้ ขอบคุณสำหรับต่อไม้ครับผม นะเล่นเกมอะไรเจอบั๊กไม่ใช่แคมฟ็อกก็จริงก็ไม่ได้เปิดเพราะว่าหลักๆคืออะไรนะยังไม่พร้อมอ่ะกล้องพี่มันมีปัญหาตอนนี้พี่เลยไม่ได้เปิดกล้องด้วยเปิดแค่ภาพอย่างเดียวพอเนาะอือฮึ แอร์ไม่ติดใช่แอร์ไม่ติดตอนนี้โคตรร้อนเลย เออติดแล้ว เดี๋ยวคงจะดับไปอีกรอบสักพักคงจะดับอีก บอกยากจริงเลยชีวิตพี่ตอนนี้ นะ อุปสรรคในการ cast เกมพี่มันเยอะมากพระเจ้าทดสอบอยู่ใช่ พี่ก็เศร้าใจกับตัวเองเหมือนกันพี่อยากจะทำไมชีวิตพี่มันถึงได้เกิดมามันตกทุกข์ได้ยากขนาดนี้อะไรเงี้ย คือคนอื่นเขาแบบเฮ้ยอยาก cast cast เลยปุ๊บดังปุ๊บเลยอะไรเงี้ยพี่แบบเฮ้ยอยาก cast มึงไม่ได้ cast หรอกอะไรเงี้ยประมาณนั้นแหละอ้าวแต้มเยอะแต้มเยอะ แต้มเยอะ แต้มเยอะแต้มเยอะ double headshot คูณสิบ triple headshot ไกลๆนู่นไกลๆนู่นไกลๆนู่น ไม่โดนเออกระสุนหมดห้าสิบแต้มโอเค พระเจ้าโหดร้าย <laughs> นะครับพระเจ้าโหดร้ายน้องๆก็อย่าลืมนะกดของขวัญให้บ้างเออเพราะว่าพี่โดนพระเจ้ากลั่นแกล้งแล้วน้องๆก็อย่ากลั่นแกล้งพี่นะอย่าลืมกดของขวัญให้บ้างมันต้อง ไฟจะดับอีกแล้วเฮ้ยใจเย็นๆสิ เอ้าแอร์เอ้า แอร์ไปซะแล้ว <laughs> วันพี่ก็ต้องเล่นต้องเล่นทั้งร้อนๆละพี่ว่าอย่างนี้ เอานี่ละกันเน้นเลือดยาวไปก่อนหลักๆเลยเรา เย้พระเจ้าช่างโหดร้าย โหดร้ายอ่ะ แค่เกมอะไรก็เจอ bug อ่ะจะเล่นเกมอะไรก็ไม่ได้เล่นอ่ะเสร็จแล้วอะไรนะเล่นอะไรนะเล่นคนแรกก็จบคนสุดท้ายอีกแล้วแล้วยังจะมา ไลฟ์ไลฟ์ทีไรไฟดับทุกทีอีกอ่ะทีเนี้ย เศร้าอ่ะเนี่ย น้องๆกดของขวัญให้พังดิ จะร้องไห้แล้วเนี่ย นั่นนั่นนั่นเฮ้ยไฟดับจริงนะเนี่ยคือไฟในห้องดับไงแต่คอมกับ PS3 จะไม่ดับไง save ก่อนเลย <laughs> กูรีบ save เลย <laughs> ความความทรงจำเก่าๆมันย้อนมากูรีบกด save เลยตอนนี้ save ครับ save save ด่วนครับ พระเจ้าช่างโหดร้าย โอ้ยไฟมันน่ากลัวซะเหลือเกิน มันสลับลักษณะน้องลักษณะว่าวันนี้พี่คงจะเล่นไม่จบว่าอาจจะเป็นเยเนต้าเนี่ย คงจะจบยากกับน้องจังหวะนี้ โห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 ได้ยินป่ะ ได้ยินป่ะได้ยินเสียงเมื่อกี้ป่ะ ทำไมห้องมันน่ากลัวงี้วะ เดี๋ยวมีพี่กด save ยังวะ save อีกรอบแล้วกัน นี่น้องยังอยู่ไหมเนี่ยหรือว่าคอมพี่ดับหรือว่าไลน์ไอ้ว่าอะไรนะไอ อะไรนะ เน็ตที่มันเสียไปแล้วเนี่ย น้องสามารถกดดอกไม้กดกดของขวัญให้ได้นะครับผมอย่าลืมแล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้ตอนนี้พี่กำลังว่างพูดคุยเพราะพี่กำลังกลัวไฟดับอยู่พี่ขอนิดนึง นั่นไง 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 ฮัลโหลภาพหาย <laughs> ยังได้ยิน อาร์ ไอ พี Air พี่ เดี๋ยวหน้าภาพหายเลยใช่ไหม เมื่อกี้ capture ดับไปเลยเฮ้ยโอ้โหทำไมชีวิตพี่มันลำบากลำบนได้ขนาดนี้ฟะ เฮ้ย เอาจริงอะ <laughs> เฮ้ยน้ำตาจะไหลจริงนะเนี่ยบอกไว้ก่อนเนี่ย มันมันไม่ได้ค้างมันไม่ได้ค้างภาพภาพมันหายเพราะว่า capture มันหลุดอัน capture ไฟมันดับที่ capture ไงมันเลยหายไปไง มันไม่ได้นั่นนะน้องใจเย็นๆขอบคุณน้องโอ้โหชื่ออ่านยากมาเลยชื่อเป็นอะไรเนี่ยชื่อเป็นภาษารัสเซียเลยทีเดียว น้องป๊อปใช่ไหมขอคำท้ายแล้วคำว่าป๊อปแล้วกันให้จีจีมาขอบคุณครับผมขอบคุณมากๆเลยซึ้งใจน้องมากเลยขอบคุณมากครับที่ยังคงอยู่กับพี่และให้ของขวัญมารักที่สุดเลยอ่ะ โอเค ภาพมาใช่ไหมโอเค แล้วก็นึกว่า PS3 ดับ อายุข้างหลังพี่เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิ ห้องพี่มันมีข้างหลังมันมีแบบเป็นเป็นห้องว่างๆอยู่ห้องข้างหลังพี่ห้องหนึ่งพี่ไม่ไม่ได้เปิดไฟด้วยนะบอกไว้ก่อน แอร์ครับช่วยทำงานดีๆครับหรือว่าเราปิดแอร์เล่นดี ชักเริ่มชักเริ่มกลัวแอร์ตัวเองละ อยู่ดีก็กลัวแอร์ตัวเองซะงั้นน่ะ cancel เฟิร์น อ๋อแคนชื่อ cancel เฟิร์นใช่ไหมโอเคครับผม cancel เฟิร์นป๊อปนะขอบคุณมากครับผมรักที่สุดเลยจุบุจุบุโป้ยโป้ยนะครับงด flood emotion ด้วยนะครับน้องๆครับอย่า flood ไม่ดีนะครับผม ขอบคุณอีกครั้งครับโอ้ให้มาอีกแล้วน้องอะไรนะ
Sir,
น้องเฟิร์นใช่ไหม <laughs> อ่านอ่านอยู่เมื่อกี้ เอาพี่ป๋องเป็นอะไรบางอย่างเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าครับก็เป็นครับพี่ป๋องเขาก็ไฟดับเมื่อกี้คุยกันแล้วไฟดับอยู่เมื่อกี้
How did you get such
บ้านพี่เปลี่ยวจังเนาะใช่
glasses?
ชาดีมันอะไรอ่าถามต่อ
The glasses aren't magic.
เวทมนต์นี่มันไม่ได้มีแว่นนี่ไม่มีเวทมนต์นะฮะคุณเห็นคนธรรมดาไม่เห็นปีศาจหรอก ปีศาจเหรออืม
So, uh,
งั้นก็บินิต้าแบบว่าแม่เธออ่ะอือฮึ
fighting these
ต่อสู้กับพวกปีศาจร้ายๆพวกนั้นมานานแล้วเหรอเออ
Mummy is
แม่เป็นแม่มด และแม่มดมาเพื่อปกป้องมนุษย์ทุกคนเป็นคนที่แข็งแกร่งมากเออ พอฉันโตขึ้นฉันจะแข็งแกร่งแล้วก็ปกป้องแม่บ้างนี่ เท่เหลือเกิน
What?
เดี๋ยวนะแม่มดเนี่ยนะ โอ้เออช่างเถอะกูชักจะปวดหัวกับเรื่องนี้แหละอือฮึ
Little kid.
เนี่ยเด็กก็งี้แหละ
I'm sure you will.
แน่นอนเฮ้ยตกใจมาจากไหนโอ้โอ้โหเจ็บ แม่จ๋าแม่มาแล้วโอ้โหเจ็บโอ้ชิตเดี๋ยวต้องยืนขึ้นนิดนึงอ่ะ
You never cease.
เธอนี่ไม่เคยตามฉันทันเลยนะเชียเชีย
I suppose that's your next.
ฉันคิดว่านั่นคือความหมายใหม่ของเธอใช่ไหมเออจะเดินทางต่อว่างั้น สวัสดีครับผมน้องเมียวเมียวซ่าสวัสดีครับผมมาแล้วน้องซีดก็สวัสดีครับผมเล่นจบเปล่าครับน้องน้องแพทถามนะไม่รู้เหมือนกันน้องไฟจะดับพี่ยังกลัวพี่จะเล่นไม่จบเนี่ย นะ
Cry while I was gone.
อย่าร้องให้ไปนะเดี๋ยวมันก็ไปแล้วนี่แปะตาไปให้อ๋อไปซ่อมตุ๊กตาให้ไม่เป็นไรค่ะชอบ ดีมาก เวต้าแบบว่า ฉันขอถามอะไรสักอย่างหนึ่งที่ฉันถามมาหลายรอบได้ได้ไหม อ่ะฮะเธอคงจะตอบเหมือนเดิมใช่ไหม
A
ฉันคิดว่ามันเข้าใจผิดเออ ฉันมันโง่มากเลยเนี่ยรู้ไหมอืม เข้าใจแล้วไงว่าที่ตอบที่ผ่านมาพ่อของฉัน เขาเป็นนักเป็นนักเขียนอ่ะ journalism เป็นนักเขียนนักข่าวอะไรเงี้ย ความจริงอ่ะฮะ
I could ever hope to.
เขาคงเป็นแปลกๆอ่ะฮะ
He was obsessed with one case.
เขาเขากำลังตามไอ้เคสแบบว่าปันไอ้เรื่องเรื่องนึงอยู่อะไรเงี้ยเกี่ยวกับที่ทำให้ชีวิตเขาต้องตายเขาก็จะทำแบบว่าจะเขียนบทบทหนังอะไรเงี้ยฮะ เขาตามหาพวกพวกพวกความมืดพวก Umbra Witch นะฮะไป แล้วก็เจอกับ Lumen of Sage นะฮะก็คือที่พูดเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ พูดเกี่ยวกับเรื่องของ The Eye of the World โอ้มาเพียบเลยขอบคุณมากครับผมน้องโอ้โหมาแล้วน้องอะไรเนี่ยอ่านว่าอะไรเนี่ย น้องชื่อน้องอ่านไม่ออกขอโทษจริงๆชื่ออะไรนะฮีทองอะไร ใช่ไหม
Five hundred years later.
อ่ะฮะ จะรับสู่เวกอ๋อเวกริดห้าร้อยปีต่อมาห้าร้อยปีเออ ความทรงจำก็กลับมา ขอบคุณน้องให้ให้จีจีครับผมขอบคุณมากๆเลยโอ้โห ขอบคุณมากๆครับ
Working at the behest of the powers that be, sought to lead their fractured world
แต่ละคนรวยกันจริงเฮ้ยมันก็ต้องนิดนึงมันก็ไม่ได้เยอะไม่ใช่เหรอมันก็ไม่ได้เสียตังค์เยอะเติมเยอะขนาดนั้นหน่อยเออก็แบบกดมาช่วยพี่บ้างนิดๆหน่อยๆวันละรอบสองรอบก็ได้แหม
Oversee the
ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยครับผม
However,
น้องอ่านน้องชื่อน้องอ่านว่าอะไรครับน้อง
did not last.
สวัสดีครับผม อันนี้ก็เล่าเรื่องราวนะว่าอะไรนะโลกโลกนี้มีเหมือนกับเป็น
Child.
กลุ่มสองกลุ่มก็คือกลุ่ม
Clans on
กลุ่มสว่างกับกลุ่มมืดก็คือกลุ่ม Lumen of Sage กับกลุ่ม Umbra Witch อ่าทั้งสองกลุ่มอะไรก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยแล้วก็เล่าเรื่องของ
was thrown from his clan.
ผู้หญิงที่ถูกจับอยู่ในคุกอยู่อยู่อยู่ในคุกอะไรเงี้ย
Remained
เด็กที่อยู่ในกลุ่มของ Umbra อะไรเงี้ยอ่า
black sheep even amongst the dark.
ว่ากันไปเดี๋ยวนะพี่ขออ่านคอมเมนต์บ้างบางตอนนี้แบบไม่มีอารมณ์แปลแล้วบอกตรงๆอ่ะ
Had been lost.
อ่าฮะ
Both clans spiraled into
ก็คือก็คือก็จะไหมก็คือว่าอะไรนะโลกนี้มีทั้งหมดมีมีมีสองกลุ่มใช่ไหมกลุ่มกลุ่ม Umbra Witch คือกลุ่มความมืดกับกลุ่ม Lumen of Sage เป็นกลุ่มแสงสว่างสองกลุ่มนี้อยาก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 จะฆ่ากันก็สุดแล้วแต่ว่าฆ่าแต่ว่าทำไม่ได้เพราะว่าสองกลุ่มเนี่ยต้องต้องมี balance ซึ่งกันคือโลกต้องมี balance ไงมีแสงสว่างแล้วแล้วก็มีความมืดแต่วันหนึ่งมามีผู้หญิงขึ้นเกิดเกิดเกิดขึ้นมา เธอเป็นคนที่มีทั้งพลังทั้งความมืดและความสว่างเพราะงั้นทำให้ความสว่างสามารถทำลายความมืดได้เพราะว่ามีแล้วไงเพราะว่าความมืดเพราะความสว่างก็มีความมืดแล้วเข้าใจไหมเออแบบว่า balance แล้วไงก็ทำลายความมืดได้ทั้งหมดอะไรเงี้ย มันกลุ่มอุปวิทก็เลยตายหมดอะไรเงี้ยอ่ะฮะ
Clan lingers on.
เพราะงั้นต่อมาอีกห้าร้อยปีผ่านมาพ่อก็เลยพ่อของไอ้ไอ้ลูกะก็เลยมามาเจอหลุมเป็นเป็นเป็นโลงฝังศพนึงอยู่
And why did
อ่าแล้วที่นั่นก็คือที่ที่พ่อมันตายนั่นเองก็คือเนี่ยแล้วก็เจอ
my own eyes?
พ่อเอออืมก็คือเจอบายโนเนต้านั่นเองอ่านะ
Given up my chase for it.
ตามนั้น
You.
น้อง น้องพรมพรมมุนไทยถามมีลิงก์ YouTube ไหมครับมีครับผมนะ
Recently tried to sell an enormous
ชื่อเกมชื่อเกมมันแปลว่าอะไรครับมันเป็นชื่อตัวละครครับบายโนเนต้าเป็นชื่อตัวละครชื่อของเจ๊คนนี้แหละอือ
going to have to acquire it by other
นะ อ่าตอนนี้ลูกกาก็พยายามเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็จะพยายามแอบเข้าไปในเจนนั้นแล้วกันไปแล้วอืม